แกะ นี่ยังสโนต่อนะครับ สโนฮัสซาร์ดล็อตสองอีก ตัวการ์ด การ์ด SR ยังไม่ออกอะ เอ อาร์ ซึ่งออกไปสองใบใช่ปะ ใบเออสองใบมั้ง อ่านี่ห้า โอเค เก็บไปอีกซองครับเดี๋ยว โอเคลุยเลย โอเค มาดูว่าจะออก ล็อตนี้หรือเปล่า สิบซอง นี่วาวาวถ้าด้านจะเป็น เอ อาร์ อาโนคุสะ นามาเคโร โซโดชาเอ้ย เอ อาร์ วะ โนโกกอจิเห็นแวบแวบ แวบไปแล้ว SR เอ้ย อุ๊ย SAR SAR เว้ยเฮ้ย ฟึบเอ้าได้อีคิริงโกอีกแล้ว SAR อีคิริงโกโอ้โห อ้าวอย่างนี้ก็หมดแล้วเด หมดลุ้นแล้วเด <laughs> ดีก็คือ SAR เอาแต่ใบนี้ก็ได้ครับประมาณแปดร้อยเพราะคราวที่แล้วขายไปแปดร้อย เอาเว้ยเดี๋ยว เอาแล้วฮะ ได้อิคิริงโกะนะฮะ SAR ซ้ำ ปล่อยไปรอบนึงแล้ว อย่างนี้ก็คงได้ประมาณแปดร้อยเดี๋ยว น่าจะ น่าจะได้นะ <coughs> ก็ดีน่าจะเป็น SAR ที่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 ราคาดีสุดละเดี๋ยวลอง ลองปล่อยดูไม่รู้ราคามันร่วงเปล่า <coughs> ยูกิคาบุริ คิราเมะ ยาดง อาเมมอส การ์ดอาร์ใช่ไหมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยวิบวับเฮ้ย อ๋อนี้ อาร์ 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 อีกใบ ฟึบอือหือเอ้าฉงเจียน แต่ฉงเจียนนะมีคนใช้เปล่า ได้ฉงเจียนนะฮะ ฉงเจียน อาร์ อาร์ อันนี้ยังไม่เคยได้เลยเป็นใบแรกที่ได้ฉงเจียน มันหอยทากอะไรอย่าง ไม้เลื้อยไม่รู้จักพอ Forest Burn เป็นธาตุพืช ได้ฉงเจียนแต่ไม่ได้เป่าเจี้ยนเลย มา ต่อครับโอ้โหตอดกลางนี่ ได้ของดีเลยนะเนี่ย มิตสึฮันนี่ อารุคุจิระ โกซิมิรุ อุซกี อาโนโฮรากุสะ จะมีของดีไหมเนี่ยโหแต่ไม่ได้ไอ้ การ์ดเทรนเนอร์ที่เป็น เอ อาร์ SAR อะไรเนี่ยจะจะแพงอยู่ แต่อิคิริงโกะก็โอเค ได้อยู่ อามาคาจิ ราทีฟ ยาบาชะ ปิญญา โดทาคุณ ได้ปิญญา อือหือเหนียว การ์ดที่พวกเบ็ดยังไม่มาใบเดียวเอง คันเบ็ดชั้นเลิศ เบ็ดทองมีไหมอ๋อวิบวับมาอีกแล้วโอโคริซารุ อาโนคุสะ ยารุคิโมโนะ อามาโจ การ์ดอาแล้ว เซเกรฟอ่ะโอ้ไม่ใช่ เซเกรฟไปได้ไปแล้วนี่ว่า นึกว่าจะซ้ำ มิกาลูชา เจ้าปลาจริงๆมันไม่ต้องไปดูตำหนิ เพราะตำหนิมันมาจากโรงงานเราไม่ได้ทำให้มันเกิดอยู่แล้ว อ๋อ เอ อาร์ แน่เลยขอบด้าน อารุคุจิระ อามาคาจิ โอโคริซารุ เพรปเปอร์ เพลิปเปอร์ ด้านนี้ต้องเป็น เอ อาร์ นะครับ โอ้ยหนอนแน่เลย เอ อาร์ ไม่ใช่เว้ย เป็น เซบีเอะ ตัวนี้ไม่มี มันอะไรก็ไม่รู้ พุ่งเข้าชน เซบีเอะ ใบนี้ยังไม่มี แต่มันก็ไม่ ไม่ได้มีใคร ไม่กี่กระตังนะฮะ ไม่ตัวที่เขาใช้กัน ไม่ใช่ตัวที่เขาตามหา แต่เขาเป็น เอ อาร์ เอ อาร์ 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 เอส เอ อาร์ เออ เออ อีกสี่ซอง อ๋อ ฉงเจีย คาโมเมะ อาโนคุสะ เลิฟคัส ภูเขาหิมะหายนะ โคโอริโปะ อยากได้คันเบ็ดชั้นเลิศ ก็ยังขายได้ใบละห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบถึงแปดสิบ หมายวิบวับอีกใบ อาร์ โอ การาซึ มิตสึฮันนี่ มาลิน ริเวอร์ซัลเอเนจี น่าจะปล่อยได้ เอ อาร์ มาอีกใบ เอ อาร์ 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 ลายดาว อะไรวะ ฟับ เป่าเจี้ยน เอาเว้ย อันนี้ได้อยู่ ได้ราคา หลักร้อย <laughs> เป่าเจี้ยน เป่าเจี้ยน อี เอ็กซ์ ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ พอได้ทั้งเป่าเจี้ยนได้ฉงเจี้ยนเลย โอ้โห ใครหยิบตรงสิบตรงกลางนี่ ได้ของดีเลยเนี่ย ของดีอยู่ตรงกลางหมดเลย โอลาทีฟ อาเมกามะ อาเมทามะ อาเมกามะ ยาดง มาฟิ มา มาฟิทีฟ อุ๊ย เอ อาร์ มาอีกใบ อย่าแต่ว่าไปไอ้หนอนนะ เออ โค โคซิมิลุ เออ นี่ก็ค่อยได้ใบแปลกๆบ้าง ใบที่ไม่ซ้ำก็ดีอยู่ ไม่ได้ไอ้หนอน หรือมันไม่มีอันหนอน เอ้ย อันนี้ไม่มีหนอนนี่หว่า โกซิมิลุ ก็สวยดีนะ <laughs> มา โอ้โห เนี่ยได้โคตรคุ้มอ่ะ สิบซองกลางเนี่ย กล่องเนี้ย ซื้อสิบซองกลางเนี่ย สบายเลย วาย ไม่มีละ เซบิเอะ โอโคริซารุ สาม ยากิคาบุริ โอโนโฮ โฮราคุสะ ตอนคาราซึ แม่สรุปเราได้ใบนี้นะครับ SAR อิคิริงโกะ มาอีกแล้ว ได้เป่าเจี้ยน อาร์ อาร์ ก็ไอ้พวก เอ อาร์ ได้สองใบ เซบีเอะ กับโกติมิรุ อันนี้ได้ฉงเจี้ยน อาร์ อาร์ อีกใบ การ์ด อาร์ นะ สิบซองนี้คุ้มมาก โอเค